เป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพนะครับนายเจริญ วิริยวัฒน์นะครับ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับประกอบด้วยเหรียญหลวงพ่อสงฆ์กระไหลทองนะครับ แล้วก็พระปิดตาเนื้อดำนะครับ เราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ เริ่มจากเหรียญก่อนนะครับ นี่เหรียญอยู่ในชุดแบบนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับทองแดงกระไหลทอง นี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ รุ่นนี้ก็แกะพิมพ์โดยแล้วก็สร้างพิมพ์โดยนายช่างเกษมนะครับมงคลเจริญนะครับ ซึ่งแกะได้มีแกะพิมพ์ได้มีความเสมือนหลวงพ่อสงฆ์มากๆเลยนะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อสงฆ์ครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับ ก็เขียนว่าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยชุมพรนะครับ อนุสรณ์นายเจริญวิริยวัฒน์นะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ นี่เราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับมีความคมชัดนะครับ เป็นริ้วรอยนะครับคมชัดมีความเป็นธรรมชาตินะครับ แกะพิมพ์ได้เสมือนหลวงพ่อสงฆ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ด้วยฝีมือนายช่างมือทองนะครับนายช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ นี่จีวรนะครับ นี่เส้นจีวรตรงนี้นะครับมีความพลิ้วไหวนะครับแล้วก็คมชัดลึกนะครับ นี่ไหปลาร้านะครับคมชัดเจนนะครับเส้นคอนะครับ นี่ส่วนตรงนี้ก็จะเขียนว่าพ่อหลวงสงฆ์นะครับ นี่ จันทสโรนะครับผม เพื่อเหรียญหน้าต้าก็เป็นเบสิก เบสิก พระแท้นะครับ ต้องมีพื้นผิวที่เรียบตึงนะครับ นี่ กระไหลทองรุ่นนี้จะเป็นกระไหล ตัวกระไหลทองจะเป็นกระไหลสองชั้นนะครับ ลงกระไหลเงินก่อนแล้วก็มากระไหลทองนะครับ นี่ ใบหน้าจะสวยงามมากนะครับ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ นี่ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับ นี่ตัวยันมีความคมชัดลึกมากแล้วนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับ นี่ตรงนี้มีเส้นแตกนะครับ นี่ ตกสอนนะครับ คมชัดลึกเป็นแท่งสวยงามนะครับไม่เบลอนะครับ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ชุมพรนะครับ นี่ตัวแกะตัวดอกจันนะครับ ตัวนี้เขียนว่าอนุสรณ์นะครับนายเจริญ วิริยวัฒน์นะครับ นี่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับจะมีเส้นแตก ตรงบริเวณเลขสองทั้งสองจุดเลยนะครับ นี่ มาดูหูเหรียญนะครับ รูหูเจาะก็จะเป็นรูแคบนะครับแล้วก็มีเนื้อเกินนะครับ บริเวณหูเหรียญนะครับ นี่ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นขอบปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ เบสิกพระพศนี้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มมีรอยปั๊มแล้วก็รอย รอยปั๊มไปกินครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดครับ นี่ดูฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เป็นรอยปั๊มนะครับชัดเจนเป็นรอยฟันเฟืองแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ในส่วนของเหรียญนะครับเหรียญก็จะมีเนื้อทองแดง เปลือยนะครับแล้วก็ทองแดงกระไหลทองแล้วก็ทองแดงกระไหลเงินนะครับ นี่คราวนี้มาดู พระปิดตาที่อยู่ในชุดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะมาดูนะครับ นี่เป็นพระปิดตาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ข้างเป็นเม็ดจุดรอบๆองค์พระนี่นะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันตัวนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่องค์พระปิดตานะครับ มือนะครับชัดเจนนะครับมีร่องมือ มวลสารออกสีดำนะครับมีความละเอียดนะครับ นี่ มีความละเอียดมากเลยนะครับมวลสารผสมผงพุทธคุณขาวๆนี่ด้วยนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นเม็ด จุดรอบๆนะครับมีลักษณะ กลมคมชัดนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นยันตัวเดียวนะครับ เป็นร่องลึกนะครับเป็นร่องตั้งฉากเลยนะครับ นี่ สังเกตนะครับมวลสารมีเม็ดขาวๆนี่น่าจะเป็นผงพุทธคุณด้วยนะครับ นี่ผสมด้วย มวลสารแบบผงสีดำนะครับเป็นหลักนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเห็นรอยตัดนะครับชัดเจนนะครับ ด้านข้างมีรอยตัดนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นรอยตัดนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ สวยๆนะครับพระปิดตารุ่นนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับสร้างน้อย นี่จะอยู่ในชุดบรรจุ ชุดแบบนี้นะครับ จำนวนเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างจำนวนทั้งหมด สี่พันเก้า เหรียญนะครับผม เป็นที่ระลึกในงาน พระราชทานเพลิงศพนะครับ นายเจริญนะครับ วิริยวัฒน์นะครับผม จะเป็นกล่องลักษณะนี้นะครับ เรื่องราคาเล่นหานะครับถ้าเป็นชุดแบบนี้ก็ต้องมีหลักพันต้นๆนะครับ ราคาก็อยู่ที่ความพอใจของของผู้ซื้อผู้ขายเป็นสำคัญนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ รุ่นที่ได้รับความนิยมกันนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ